นี่ครับ ประโยชน์ของการปลูกมันนาครับพี่น้องครับนี่ครับ ตอฟางครับพี่น้องครับ อย่าเผาเด็ดขาดพี่น้องครับนี่ครับ การเผาตอฟางแล้วเอามาปลูกมันนาครับพี่น้องครับจะส่งผลกระทบ ค่อนข้างที่จะหลายครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นเชื้อราครับพี่น้องครับที่มาจากการที่เฮาเผาตอฟาง เผาหมดแนวหมดแนวครับพี่น้องครับนี่ครับ สิ่งที่มองข้ามบ่ได้ครับตอซังเขาครับ ก็คือแม้กระทั่งตอฟางครับพี่น้องครับ ที่ที่เป็นฟางครับพี่น้องครับไถกบครับพี่น้องครับ จะผมจะใส่วิธีการปั่นครับพี่น้องครับปั้นเพื่อให้เพื่อให้ฟางมันแตกครับพี่น้องครับ เราก็มาไถอีกรอบที่สามครับพี่น้องครับโดยใส่ผานเอ่อ ผานพ่วนพี่น้องผานหาพี่น้องครับ ในการไถ แล้วก็นอกจากนั้นครับพี่น้องครับ อีกสองสามมือก็ถึงจะ มายกร่องปลูกครับพี่น้องครับนี่ครับ การยกร่องปลูกมันนาครับพี่น้องครับบ่จำเป็นต้อง ยกร่องให้มันสวยหรือว่า ให้มันกว้างให้มันลึกครับพี่น้องครับ สำหรับมันสำปะหลังที่แปลงนี้ที่ผมปลูกครับพี่น้องครับผมจะพยายามที่จะ ปรับร่องที่จะให้มันกว้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะบ่ให้ร่อง ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับพี่น้องครับ แล้วก็บ่ให้ร่องสูงครับพี่น้องครับสำหรับการปลูกมันนาครับพี่น้องครับ นี่ครับ สาเหตุที่ผมทำแบบนี้พี่น้องครับเพราะว่า มันนาครับพี่น้องครับดินที่เขาปลูก ดินที่พื้นที่ที่เขาจะมาปลูกครับพี่น้องครับเขาจะมีสารอาหารที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ต่างจากมันไร่ครับพี่น้องครับมันไร่ครับพี่น้องครับเขาจะต้องยกร่องให้สูงครับพี่น้องครับ เนี่ยครับยกร่องให้สูงเพื่อที่จะเขาจะได้ใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับใส่ปุ๋ย จำกัดวงแคบครับพี่น้องครับเพื่อให้มันสำปะหลังที่เป็นมันไร่ครับพี่น้องครับเขาจะได้หาอาหารกินเฉพาะกลุ่มที่ ที่เขาต้องการครับพี่น้องครับแต่ลักษณะนี้ครับพี่น้องครับถึงเขาบ่จำเป็นต้องยกร่องสูงครับเพราะว่าสารอาหารในดินครับ อินทรีย์วัตถุในดินครับพี่น้องครับค่อนข้างที่จะเยอะครับพี่น้องครับ ถ้าให้มันสำปะหลังครับที่หาสายพันธุ์ค่อนข้างที่จะทนแรงมากจากน้อยครับพี่น้องครับเอามาปลูก นี่แหละครับ ผลกระทบหรือว่าผล พลอยได้ค่อนข้างที่จะมีครับนี่ครับผลกระทบค่อนข้างที่จะน้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับระบบการหาหาอาหารครับพี่น้องครับสำหรับมันสำปะหลังสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ร่องจะสูงแค่นิดเดียวครับพี่น้องครับนี่ครับ เขาจะมาหาอาหาร จนถึงขามร่องพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เขาจะหาอาหารได้จนถึงขาบร่องครับพี่น้องพี่น้องครับนี่นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่คือระบบรากเขาพี่น้องครับ ที่เขาไปหาอาหารครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ก็หัวค่อนข้างที่จะโอเคครับสำหรับมันสำปะหลัง สายพันธุ์นี้ครับพี่น้อง นี่ครับถ้าแตกมาแบบนี้เนี่ยจนถึงขามร่องนี่ครับพี่น้องครับ ก็คือระบบหัวมันสำปะหลังทั้งหมดเลยครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ หลังจากที่ฝนตกมากครับพี่น้องครับ เนี่ยครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะขังครับพี่น้องครับนี่ครับ แต่สิ่งที่เฮารีบได้ครับ เพราะว่าการปลูกมันนาจะต้องรีบระบายน้ำออกจากแปลงให้เร็วที่สุดครับพี่น้องครับเพราะว่าการที่เฮา ขังน้ำไว้หรือว่าปล่อยปละละเลยนะจะส่งผลกระทบกับมันสำปะหลังค่อนข้างที่จะแน่นอนครับและทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องครับก็บ่สามารถที่จะทนน้ำขังได้จนถึงเป็นอาทิตย์พี่น้องครับถ้าถึงอาทิตย์ทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องครับมันสำปะหลังกะ เน่าแล้วครับพี่น้องครับก็ถือว่าตามภาษาบ้านๆแหละครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเสียหายครับพี่น้องครับนี่ครับผมจะทำทางครับพี่น้องครับทุกแปลงครับจะมีทำทางช่วงที่ระบายน้ำออกครับช่วงที่ที่ต่ำที่สุดครับพี่น้องครับนี่ครับจะระบายน้ำออกจนถึงลงคลองครับพี่น้องครับนี่ครับรีบระบายน้ำออกจากแปลงพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับถือว่าหัวใจหลักในการทำมันสำปะหลังที่จะให้ได้ดีและจะให้ได้ ประโยชน์จากที่เฮาปลูก นี่แหละครับพี่น้องครับ ต้นค่อนข้างที่จะสูงค่อนข้างที่จะใหญ่ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกครับพี่น้องครับว่ามันสำปะหลังแปลงนี้จะขนาดใดครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ถ้ารอยแตกมาแบบนี้ครับพี่น้องครับ จนถึงกระแท่หน้านี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ไปทั้งหมดแล้วครับนี่นี่ครับจนถึงมานี่ นี่คือระบบหัวมันสำปะหลังครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่แหละครับทั้งหมดเลยครับ โอ้ช่วงนี้ก็ดินค่อนข้างที่จะแข็งครับ นี่แหละครับลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่ครับพี่น้องครับก็ประมาณ ก็สองนิ้วโป้งแล้วครับก็ถือว่าลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่ครับพี่น้อง ก็ถือว่ามันสำปะหลังแปลงนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับ นี่แหละครับเราต้องรีบระบายน้ำออกพี่น้องนี่ครับ นี่ ถือว่ายังมีรอยน้ำขังครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดครับ มีข้อสงสัยหรือว่าสอบถามข้อมูลในการปลูกมันสำปะหลังครับพี่น้องครับก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าทุกคำถามครับพี่น้องครับหรือว่าทุกคำตอบครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องผู้ปลูกมันสำปะหลังบ่หลายก็น้อยแล้วครับพี่น้องครับที่เพิ่นไม่เห็นคลิปนี้ครับพี่น้องครับ หลายๆคนครับก็มีความรู้เรื่องมันสำปะหลังก็ค่อนข้างที่จะดีครับพี่น้องครับเฮาก็ทำตามที่เพิ่นที่ค่อนข้างที่จะ อ่า ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ครับที่เพิ่นทำแล้วก็ก็ได้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีครับพี่น้องครับ นี่ถือว่าหลายๆคนก็ลองผิดลองถูกครับพี่น้องครับเกี่ยวกับมันสำปะหลังครับพี่น้องครับ ความรู้ในการปลูกมันสำปะหลังครับพี่น้องครับจะบ่มีสิ้นสุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ ก็พยายามหาครับหาวิธีครับบ่ว่าถ้าเป็นสภาพดินครับ สภาพพื้นที่เพาะปลูกรวมถึงพันธุ์มันสำปะหลังครับ บ่ว่าจะเป็นลดต้นทุนหรือเพิ่มเพิ่มผลผลิตครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักและหัวใจหลักในการทำเกษตรครับพี่น้องครับที่จะทำให้ได้ดีให้ได้มีกำไรให้ได้ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ